ต่อให้มึงยิงกูล้มแค่ไหนมึงก็ฆ่ากูไม่ได้ ไอ้เหี้ยทำไมมึงโอ๊ตวะ แดกแม่งเลย สวัสดีครับ บ้าบ้า บ้า บ้า
Yeah, boy.
ทำไมมึงทำอะไร
โอ๊ตทำไมฟิล
เอาของไอพี่
อันนี้เอาไว้ใส่ตอนมันมืดไง
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ตทำอะไรอ่ะ
อะไร
เอาอยากยิงมึงมึงทำเป็นมึงรู้ดีมาก
เหรอ
ยังไม่มีของเลย
ไม่มีเหมือนกันเลย
นี่มีคนเจอยาว่ะ
ใครหรอ
นี่ไง
เฮ้ย
สวัสดีครับ
มีองค์มีอื้ออะไร
อืมอร่อย
ติดแท็กแคนดี้วะ พี่จอยเหรอ วิ่งมาติดแท็กเฉยเลย
สงสัย
เนี่ยแคนดี้แคนดี้ต้องห้ามร้องดิโดนติดแท็กอ่ะแคนดี้เป็นว่าไหนอ่ะเราอ่ะ
ไม่ไม่ไม่สงสัยว่าติดทำไมงง
เฮ้ยใครวะใครวิ่งไปวะ ไอ้เหี้ยทำไมตรงที่พี่อังวิ่งไปมีเลือดหายทุกรอบเลยอ่ะพี่อังวิ่งไปเลือดหายอ่ะตรงเนี้ยเสาอ่ะ
ไม่ทำ quest
พี่ด่านนี้แม่งยากมากเลยว่ะมันไม่
ของพี่เต็มแล้วโอ๊ตพี่เก็บอะไรไม่ได้แล้ว
ไอ้เคมึงวิ่งย้อนกลับมากินเลือดเหรอเนี่ย
พี่
จริงเหรอ
ผมอ่ะวิ่งไปพี่เลือดหายก่อนที่ผมจะไป
สิบวินะสิบวิสิบวิ
ไอ้ไม่วะ
พี่อังรอบนี้พี่พี่เชื่อใจผมพี่พี่เชื่อใจผมโอเคป่ะ
ไอโอ๊ตไอโอ๊ต
ว้ายใครยิง
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตไอโอ๊ตเฮ้ยปิดไมค์ปิดไมค์ลืมลืมลืม
โอเค
ไอ้เหี้ยทำไมเป็นไอโอ๊ตวะ มีหนึ่งศพเองเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครโดนกิน
มีคนโดนกินต่อหน้าเมื่อกี้
เออมีคนโดนกิน
เมื่อกี้พี่อังอยู่กับผมตรงสระว่ายน้ำถูกป่ะ
ใช่
ที่เราอยู่กันสามคน
โอเคโอเค
เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนมีคนล้มใช่ป่ะแล้วก็แล้วก็มีคนหนึ่งชุบถูกป่ะ
มีคนชุบด้วยเหรอ
มีคนชุบเหรอ
เมื่อกี้เราอยู่กับใครสาม
มีคนชุบป่ะ
มีคนโดนแดกไปหนึ่ง
ใช่
พี่จอยเก็บพี่จอยเก็บเลือดไปดิพี่จอย
ไม่ไม่
เลือดไม่ใช่
พี่พี่เป็นคนถ่ายรูป
มันมันมีคนชุบดิเมื่อกี้
เฮ้ย accent ไม่ใช่นะ accent ไม่ถูกนะพี่จะบอกว่า only the inflection have a juice for this
ย่าโอเค
ยายา
กูเชื่อใจมึงได้ใช่ปะเนี่ย
ได้แน่นอน
ไม่แต่พี่รู้สึกว่าใครกินเลือด
ใช่พี่เป็นคนกินเหรอ
เออพี่ว่าพี่เจอแล้วไม้ไม้อยากให้พี่เชื่อใจจริงๆมั้ย
เฮ้ยพี่เอาไปเอาไปจุ่มคนอื่นพี่ผมขอไปคนจุ่มบ้างได้ไหมขอลองขอลองขอลองสแกนหน่อย
ทำไมมันดูน่าสงสัย
พี่ขอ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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นะ
อ่ะมึงจะจุ่มใครอ่ะมึงว่ามา
เดี๋ยวจุ่มเพื่อนรัก
กูอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยววะโอเค
มึงอยู่ไหนไม้มึงอยู่ไหนกูจะให้มึงจุ่มเลยมึงอยู่ไหน
มึงอยู่ไหนอ่ะมึงอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่เนี่ยชั้นสองตรงโถงกลางเนี่ยอยู่ไหนกันอ่ะ
มึงเฉยๆนะ
อ่ะเนี่ย
มึงอยู่เฉยๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่หลบมันไม่หลีกหนีวะพี่
อ่ะลองดูดิลองดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแม่งยิงกูเฉยตัด
ใครยิงไหมยิงไอเคแคนดี้ยิงไอเค
ไอ้ไม้เป็นปะเนี่ย
เป็นชัวร์ป่ะเนี่ยใครสแกนยัง
โอ้ยเคมันไม่ยอมให้สแกน
ไอ้ไม้สแกนไปแล้วเมื่อกี้มันขึ้นแล้วสีเขียวอะผมถึงยิงอะ
สแกนยังไม่ได้สแกน
สแกนไปแล้วไม่ใช่หรอ
พี่ผมเสียเครื่องสแกนฟรีเลย
สแกนหรือยัง
มันสแกนไปแล้วมันขึ้นสีเขียวแล้วแม่งกูจะยิงทำไมอะ
เอ เค infect พี่มันเขียนบอกแล้ว เอ เค infect
infect อะไร
ตกลงสแกนหรือยังไม่ได้สแกน
สแกนแล้วมันขึ้นแล้ว
เอานี่ไง
คิด
อยู่ข้างหน้า
DoubleK is infect
ไม่คนนึงคือแคนดี้แน่เลยอ่ะ
แคดดี้เป็นคนมาหานี่
เราไม่แคนดี้ไม่ใช่เอเค
เออแคนดี้ยิงไหม
ไม่แล้วเมื่อกี้แคนดี้ยิงผมใช่ไหมพี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ยิงสองคนเลย
ยิงสองคนเอเคไม่มีขึ้นปุ่มเอเคไม่มีขึ้นปุ่ม
แต่พี่รู้สึกว่าทำไมรู้สึกว่าจอจอยกับไอ้ไม้มันน่าสงสัย
ทำไม
ไม่พี่พี่พี่ผมเป็นคนสแกนพี่
โอ้ไม่เลย
มันมีที่สแกนพี่อาพี่จะมาสงสัยในตัวนี้ไม่ได้
แดกแม่งเลย รู้เยอะรู้เยอะรู้เยอะ พี่อังตาย เหลือแค่ไม้คนเดียว กดวีคุย เก็บยารอแดกเลยเอ้ยเก็บเก็บเลือด เก็บกระสุน
พี่ผมผมรอดผมรอดผมรอด ไม่ตายหมดหรอ ฮัลโหล
กูรอดกูรอดอยู่
ไอสัตว์รอดเชี่ยอะไรล่ะรอดเชี่ยอะไรล่ะแคนดี้ยิงไอเคดูนี้ ไอสัตว์ชัดเจนเลยเหี้ยชัดเลยสัตว์ชัดเลย ชัดเลยชัดเลย
อุ้ยสองหนึ่งไอสัตว์เก่งจังเลยอ่ะใจร้าวนายเก่งจังเลย เก่งจังเลย
สู้ไงอ่ะ
เก่งจังเลยครับใจร้าว
สู้ไม่ได้อ่ะโอ้
ดูซิว่ามึงจะหนีไปไหน ไอ้เชี่ยมึงยิงกูล้มอีกเหรอมึงโกงปะเนี่ยมึงเปิดโปรปะเนี่ย
ผีมันก็กระจอกนี่แหละ
ต่อให้มึงยิงกูล้มแค่ไหนมึงก็ฆ่ากูไม่ได้
แล้วแม่งซ้ำไม่ได้ไอ้เหี้ยเกมกากไอ้จัดเอ้ย
ซ้ำอะไรเหลือมึงคนเดียวไอ้เหี้ย
เอ้ย
ให้มันดิ้นไป
พี่ไม้อย่างแม่นพี่ไม้ลงพี่ไม้ลงแค่มาแค่มา เร็วเร็วเร็ว
ไม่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 ปล่อยมันปล่อยมันกินตอนคืนกินตอนคืนสะใจกว่า
กินใช่ไหม
เออ เฮ้ย
ไปไง
อ่ะช่วยช่วย
ไปไปไปถอดฟิวไปถอดฟิวแล้วฆ่าแม่งตอนคืนสะใจกว่าเยอะ เออ
โอ้
หนีไปนะหนีหัวซุกหัวซุนไปนะ
เนื้ออันแสนอร่อย
โอ้ยใจร้าวเนื้อนายนี่นะ หวานเจี๊ยบเลยว่ะ
ไม่อร่อยหรอกเหี้ยน้ำกูก็ไม่ได้อาบ
ขอกินหน่อย เนื้อมึงอ่ะกูขอกินหน่อยแต่ว่าเนื้อของผม กลิ่น กลิ่นคนดิ้นรนมันโชยมาว่ะ
อันนี้
สวัสดีครับ บ้าบ้า
โดนแดกเรียบร้อย
ขอกินหน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยอร่อยจังว่ะเนื้อที่ชื่อใจร้าว
ไอเคอะแคนดี้อะโคตรชัดเจนพี่อังเนี่ยนะสงสัยกูกับไม้อีก
เออพี่
ก็กูดูมึงร่วมมือกันแปลกๆ
เล่นใหญ่อะเล่นใหญ่
ไม่ไม่พี่คือเมื่อกี้ผมบอกว่าผมสแกนพวกไอเคมันยิงผมเลยพี่และแคนดี้ก็
สองคน
ใช่
ซ้ำผมเลย
ใช่แล้ว
คือกูยืนให้มึงสแกนขนาดนั้นมึงยังกล้าสแกนกูอีกเหรอมึงนี่แม่งไม่มีความเชื่อใจกูเลย
ไม่มึง
เชื่อแล้วมึงยิงหัวกูทำเชี่ยอะไร
มึงอารมณ์กันแบบว่า
ก็มึงกดสแกนไปแล้วกูจะรอให้มึงแดงเหรอไอ้เหี้ยกูก็ต้องยิงมึงดิ
มันแดงแล้วนะมันขึ้นแดงแล้วนะ
ประเด็นคือแม่งแบ่งสองสองไงกูก็แบบอ่าชิบหายแล้วสองสองเหลือกูสินะ
เลยทำเป็นถามว่า
เอาแล้วโอ๊ตเป็นไรอ่ะทำไมเงียบจัง
ได้ไม่
โดนแดกคนแรกเลย
ไม่ไปคิด
<laughs>
Bring it, bring it back, back. Bring it up, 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 bring it back, back. Bring it up, up, bring it, bring it back, back. Bring it up, up, up. Bring it up, up, bring it, bring it back, back.